จากตอนก่อนเริ่มเกมที่ดูจากเนื้อผ้าแล้วไม่มีอะไรน่าให้ลุ้นมากมายนักแต่กลับกลายเป็นว่านี่เป็นเกมที่มีให้ได้ลุ้นได้เสียวได้เยี่ยวเหนียวอยู่เหมือนกันสำหรับเกมที่แมนยูนะครับบุกไปตบทีมที่ชื่อไม่คุ้นหูจากลีกไซปรัสอย่างโอโมเนียไปสามประตูต่อสองซึ่งจากเกมที่ดูไม่น่ามีอะไรนะครับแต่กลับมีหลายประเด็นให้น่าพูดถึงทั้งเรื่องของ Ronaldo รวมไปถึงการแก้เกมของเทนฮากและอีกมากมายก่ายกองวันนี้ขอบสนาม SPECIAL เฟี้ยวหลังเกมของเรานะครับจะพามาเก็บตกกันครับสิ่งที่แฟนๆแมนยูเรียกร้องกันมาเสมอสำหรับสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนั่นคือการส่งคาเซมิโร่กลางรับดีกรีระดับโลกที่เพิ่งซื้อมาตลาดที่แล้วออกสตาร์ทเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและเมื่อคืนเทนฮากก็จัดให้แบบนั้นพี่แกส่งคาเซมิโร่ลงตัวจริงเป็นนัดที่สองของซีซั่นแทนที่สกอตแม็กโทมิเน่แถมยังมีการปรับเปลี่ยนตัวจริงออกจากก่อนสองตำแหน่งนะครับนั่นคือการส่ง Ronaldo ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแทนแรดฟอร์ดและก็มาใช้ลินเดเลิฟแทนราฟาเอลวารานที่เพิ่งเจ็บจากนัดก่อนที่ยังไม่ฟิตรูปเกมในครึ่งแรกนะครับผมต้องเรียกเลยว่าจบไม่ลงก็โดนลงโทษนี่เป็นคำอธิบายง่ายๆสำหรับรูปเกมครึ่งแรกของปีศาจแดงแมนยูเพราะว่าด้วยคุณภาพทีมและตัวผู้เล่นที่ต่างชั้นกันอย่างชัดเจนไม่แปลกเลยครับที่แมนยูจะเหนือกว่าเจ้าบ้านในแทบทุกมุมครองบอลได้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หาโอกาสยิงได้ สิบสอง ครั้งแต่ทำได้ไม่ดีเราไปถึงบางจังหวะก็ดูเล่นรุกกันช้าเกินไปมันจึงไม่สามารถเป็นฝ่ายทำประตูเปิดได้แหละครับและสุดท้ายแมนยูก็กลายไปเป็นโดนโอโมเนียออกนำไปได้ก่อนจากความผิดพลาดเองของแมนยูไทเรลมาลาเซียเสียบอลนะครับผมและก็จบครึ่งแรกแมนยูโดนนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์หนึ่งในจุดที่เทนฮากเริ่มโชว์ให้เราเห็นตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วครับนั่นคือเขามีความสามารถในการปรับหมากเปลี่ยนเกมได้ดีเทนฮากกล้าจะเปลี่ยนตัววันไหนใครเล่นไม่ดีก็พร้อมจะเปลี่ยนออกพักครึ่งนะครับเทนฮากได้เปลี่ยนทั้งมาลาเซียและจาดอนซานโชที่เล่นเหมือนกลับไปใช้ช่วงปรับตัวอีกครั้งออกและก็ส่งลุคชอและก็แรดฟอร์ดลงมาแทนครึ่งหลังเกมรุกแมนยูดูจะเร็วและน่ากลัวขึ้นอย่างมากครับซึ่งก็มาได้ประตูตีเสมอจากตัวสำรองอย่างแรดฟอร์ดก่อนเจ้าตัวจะทำแอสซิสต์ให้กับทีมในลูกที่สองจากการยิงของอีกสำรองอย่างอองโตนี่มาซิยาวที่ถูกเปลี่ยนนาทีที่หกสิบก่อนที่แรดฟอร์ดนะครับจะทำประตูสุดท้ายของทีมได้เท่ากับว่าผลงานนั้นนี้ของเขาสองประตูกับหนึ่งแอสซิสต์จากสี่สิบห้านาทีเราขอยกตำแหน่ง Man of the Match ให้เลยแหละครับต้องยอมรับว่า super sub มากๆแต่ก็ดูเหมือนกันนะครับว่าแรดฟอร์ดจะไม่ใช่นักเตะแมนยูที่ถูกพูดถึงมากสุดจากเกมเมื่อคืนนี้เพราะว่าคนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในเกมเมื่อคืนนี้ก็คือผู้ชายคนนี้ครับคริสเตียโน Ronaldo นี่เป็นนักเตะที่แฟนๆพูดถึงมากที่สุดในเกมเมื่อคืนจากการที่เพื่อนร่วมทีมช่วยกันปั้นให้ยับยับจนทำให้พี่โดมีโอกาสยิงมากมายถึงแปดรอบมากสุดในสนามแต่กลับไม่สามารถเปลี่ยนมาเป็นประตูได้เลยดูเหมือนว่าพี่แกจังหวะไม่ดีทั้งหมูหกไม่มีดวงขนาดยิงจ่อๆก็ยังชนเสาน่าเสียดายนะครับที่ Ronaldo ยังไม่สามารถทำประตูที่เจ็ดร้อยในการลงเล่นเกมสโมสรอาชีพได้แต่อย่างน้อยๆครับเมื่อคืนก็ยังมีแอสซิสต์ติดมือมาจากการที่แรดฟอร์ดยิงได้ในลูกที่สามนะครับถ้ามาอย่างนั้นคงโดนกระแสติด่ามากกว่านี้แน่เรียกได้ว่าคำว่าสังขารนะครับมันน่ากลัวสำหรับพวกเราจริงๆช่วงท้ายเกมหลังจากทิ้งห่างได้สองลูกก็ดูเหมือนว่าผู้เล่นแมนยูนะครับอาจจะเพอชะล่าใจเอาแต่ปั้นให้พี่โดและทีมไม่มีสกอร์เพิ่มและก็ดันมาเสียประตูให้โอโมเนียได้มีความหวังซึ่งประตูที่เกิดขึ้นมันก็มาจากความผิดพลาดเองของผู้เล่นแมนยูอีกครั้งครั้งนี้เป็นลินเดเลิฟนะครับแต่ก็ยังดีที่ปีศาจแดงยังสามารถประคับประคองสกอร์เกมรับในช่วงท้ายเกมยืนสกอร์ให้จบที่ สามสอง ได้และที่บางทีพวกเขา น่าจะยิงได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำและหนึ่งในคีย์เด่นเกมรับนะครับเรียกได้ว่าฟอร์มเมื่อคืนสำหรับเรานี่แม่งคือคานาวาโร่น้อยชัดๆดูดีพอๆกับแรดฟอร์ดด้วยซ้ำลีซันโดมาติเนสยังคงเล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมสองลูกที่เสียนะครับบอกเลยว่ามาติเนสไม่ได้มีส่วนผิดพลาดส่วนตัวอะไรและที่เด่นๆขึ้นมาในเกมนี้นะครับนั่นคือการจ่ายบอลของเขาลิซันโดรจ่ายบอลจากแดนหลังได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งลูกสั้นลูกยาวแถมยังมีจังหวะแทงทะลุช่องสวยเห็นสองสามครั้งจ่ายแต่ละทีนะครับทำให้เพื่อนดูเล่นง่ายและก็มีลุ้นอย่างมากการันตีเพิ่มด้วยสถิติที่เขาเป็นนักเตะที่จ่ายบอลมากสุดในเกมจ่ายเข้าพื้นที่คู่ต่อสู้มากสุดจ่ายบอลยาวแม่นยำที่สุดอีกทั้งยังมีสถิติการเคลียร์บอลมากสุดในเกมนี้เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับมาติเนสทำให้เราเห็นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วว่าทำไมแมนยูถึงกล้าทุ่มข้อเสนอเกือบเจ็ดสิบล้านยูโรคว้าตัวเขามาร่วมทีมสรุปสุดท้ายง่ายๆเลยครับนับเป็นว่าชัยชนะที่จริงๆแล้วควรจะต้องยิงให้ได้มากกว่านี้สักอีกหน่อยเพราะอีกทีมนะครับชื่อชั้นดูห่างกันมากแต่อย่างน้อยๆมันก็เป็นสามแต้มสำคัญในยูโรป้าที่น่าจะช่วยแมนยูมีโอกาสสูงมากในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปและการเล่นในนัดนี้นะครับยังทำให้เราได้เห็นว่าพวกเขายังมีอะไรอีกหลายอย่างให้พัฒนาและก็ปรับปรุงซึ่งคงต้องให้เวลาเอริกเทนฮากจัดการต่อไปสุดท้ายนี้นะครับเราต้องมารอดูกันในเกมถัดไปคืนวันอาทิตย์ที่จะมีคิวเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกไปเยือนเอฟเวอร์ตันลูกทีมปีศาจแดงของเทนฮากจะมีผลงานเป็นอย่างไรจะกลับมาสร้างความประทับใจแบบเต็มๆอีกครั้งได้หรือไม่วันอาทิตย์นี้โปรดติดตามครับ